บัดนี้ จะนำพาพี่น้องของเราไปสู่การฟัง ธรรมะ ก่อนจะฟังธรรมะเราจะเปล่งกล่าวบูชาพระรัตนตรัย ก่อน โดยเราจะเปล่งนะโมตัสสะสามจบให้ดังกระหึ่มไปทั่วโลกพร้อมเพรียงกันณบัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะขอเปล่งกล่าวนำ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ขอกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนร่วมในการฟังธรรมะ ที่สันติอโศก ดินงามน้ำใส ไม้ร่มลมพลิ้ววิวสวยรวยน้ำใจ ขออนุญาตขึ้นต้นด้วยบทเพลงคน ซึ่งประพันธ์โดย สุรพลโทนวนิก ศิลปินแห่งชาติผู้จากไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เพลงคน มีเนื้อร้องว่า ดวงดาววับวาวเคยเด่นพราว ยังหล่น เมฆลอยเบื้องบน ยังตกลงสู่ดิน หมู่มวลนกกามีปีก หลีกปืนของพราน โผบิน ไม่วายร่วงดิน ลงตาย ทะเลลึกมีมวลหมู่ปลา มากอยู่ ทั่วบึงหนองคู มวลหมู่ปลา มากมาย ก็ยังมิวายโดนเบ็ด เด็ดชีวิตมันถึงตาย ละไม้คล้ายชีวิตคน มืดมัวเด่นดีเพียงใด ร่ำรวยหรือเข็นใจ อับจน ไม่มีวันหลุดพ้นความตาย จุดที่หมายเดียวกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มีประโยชน์ บ้านเมืองของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทัน อย่ามัวระเริงความสุข ส่วนตนเห็นเป็นสำคัญ ชีวิตคนสั้นนิดเดียว สุรพล โทนวนิก เป็นครูเพลงคนหนึ่งซึ่ง สนิทสนมคุ้นเคยกับพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ และมีอายุมากกว่าพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เพียง น่าจะสักประมาณ2 ปี ประมาณนั้นนะ บัดนี้ท่าน ตายจากไปร่างของท่าน นอนแน่นิ่งอยู่ที่ ศาลาสี่ วัดธาตุทอง อีกวันสองวันอาตมาจะไปเทศงานศพนี้ ตามที่ลูกชายของท่านโทรศัพท์มานิมนต์เนี่ย ลูกชายของท่านคนนี้เนี่ยดูแลพ่อจนกระทั่งลมหายใจเฮือกสุดท้าย เป็นหนุ่มหน้าตาดี สง่าราศี ใช้ได้เลยล่ะ ข้อสำคัญก็คือเป็นหนุ่มที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อ บิดา อาตมาได้มีโอกาสไปเยี่ยมท่าน สักประมาณ ย้อนหลังไป1 ปี นั่นแหละ ก็ไปเยี่ยมท่านโดยเห็นว่าร่างกายของท่านดูจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยไปเยี่ยมก่อนที่จะตาย จริงๆงานศพเนี่ยอาตมาไปเทศงานศพบ่อย แต่ละงานศพรวมๆแล้วน่าจะหลายร้อยศพ จะถึงพันศพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่เคยนับ แต่หลายร้อยนี้แน่นอนไปเทศงานศพมา อีกวันหนึ่งวันที่ 25 นี้เวลา 6 โมงเย็น จะไปเทศงานศพ วัดธาตุทอง ศาลา 4 วัดธาตุทองเป็นวัดที่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ไปเทศสมัยบวชใหม่ๆ อยู่หลายครั้ง ก็เรียกว่าเป็นวัดธรรมยุต เพราะท่านบวชครั้งแรกสังกัดนิกายธรรมยุตหรือธรรมยุติกนิกาย เพราะนั้นพ่อท่านก็จะไปเทศวัดธรรมยุตบ่อยวัดธาตุทองเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น วัดนรนาถเป็นอีกวัดหนึ่งในจำนวนนั้น และก็วัดอื่นๆวัดมหานิกายดูจะมีวัดมหาธาตุมั้งที่พ่อท่านไปเทศ ไปบรรยายธรรมะ อาตมาก็พยายามไปบรรยายธรรมะตามวัดเหล่านี้เพื่อรำลึกนึกถึงพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เป็นการเดินตามรอยครูบาอาจารย์เท่านั้นเอง ก็เอาเป็นว่าวันที่ 25 ที่จะถึงนี้ จะไปเทศงานศพ ครูสุรพลโทนวนิก ครูสุรพลเนี่ยเคยนำกลอนที่อาตมาแต่งไว้ไป ทำเป็นเพลงชื่อเพลงรอยยิ้ม ให้นักร้องดังระดับประเทศเนี่ยเป็นคนร้องชื่อสุวัชชัยสุทธิมา เพลงนั้นมีเนื้อร้องว่า รอยยิ้มเย็นๆเป็นแบบอย่าง สรรสร้างไมตรีดีนักหนา รอยยิ้มเย็นๆเป็นตัวยา ช่วยรักษาโรคจิตถอนพิษใจ ไม่ต้องเรียนดอกหนาภาษายิ้มเพียงทำใจให้อิ่มก็ยิ้มได้ จะซื้อหารอยยิ้มให้อิ่มใจซื้อเท่าไรก็ไม่อิ่มต้องยิ้มเอง นี่เป็นบทกวีที่อาตมาแต่งไว้ เมื่อครั้งจำพรรษาอยู่สาลีอโศกจังหวัดนครสวรรค์ตอนนั้นอายุพรรษาน่าจะไม่ถึง10พรรษาเนาะ นั่นแหละ ก็ประมาณสัก5พรรษา จำได้ว่าก่อนที่จะเกิดบทกลอนนี้ อาตมามีความรู้สึกขุ่นใจกับพระผู้เฒ่ารูปหนึ่ง ท่านเป็นพระคันตุกะมาอยู่ที่สาลีอโศก เรารู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์กับท่านสักเท่าไหร่ ก็ต่างคนต่างอยู่กันคนละที่ ไม่ค่อยเจอหน้ากันแต่ณวันหนึ่ง เราทั้งสองเดินมาเจอกันตรงทางแยก ก็เลยส่งยิ้มให้ท่านท่านก็เลยส่งยิ้มให้เรา กำแพงไร้สภาพที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยพังพินาศพังครืนเลยเหมือนกำแพงเบอร์ลินน่ะ <laughs> ที่เยอรมันตะวันออกตะวันตกกันแหละ ก็เลยเกิดเป็นบทกวีนี้ขึ้นมา รอยยิ้มเย็นๆเป็นแบบอย่าง สรรสร้างไมตรีดีนักหนา รอยยิ้มเย็นๆเป็นตัวยาช่วยรักษาโรคจิตถอนพิษใจ ไม่ต้องเรียนดอกหนาภาษายิ้มเพียงทำใจให้อิ่มก็ยิ้มได้จะซื้อหารอยยิ้มให้อิ่มใจซื้อเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มต้องยิ้มเอง บทกลอนนี้เข้าใจว่าหลายคนท่องได้นะเพราะว่า ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันอยู่พอสมควร อีกเวอร์ชั่นหนึ่งยิ้มเธอยิ้มเย็นเย็นอย่าเป็นยักษ์ยิ้มเธอยิ้มน่ารักเป็นหนักหนายิ้มเธอยิ้มสดใสวิไลตายิ้มเธอยิ้มนำพามิตรสัมพันธ์ยิ้มเธอยิ้มหยาดหยดความสดชื่นยิ้มเธอยิ้มหยิบยื่นความสุขสันต์ยิ้มเธอยิ้มสื่อแสดงการแบ่งปันยิ้มเธอยิ้มป้องกันอันตราย ยิ้มเธอยิ้มเยียวยารักษาโรคยิ้มเธอยิ้มดับโศกระสำระสายยิ้มเธอยิ้มจริงจังอย่าสังกตายยิ้มเธอยิ้มเบาสบายทั้งกายใจ ยิ้มเธอยิ้มน้อยๆบนใบหน้ายิ้มเธอยิ้มหน่อยหนาหน้าอยู่ไหนยิ้มเธอยิ้มทุกใบหน้าไม่ว่าใครยิ้มเธอยิ้มแก่คนใกล้ๆก่อนใครเอ่ย <laughs> อันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องรอยยิ้ม ก็มีความสุขอะเนาะรำลึกนึกถึงคนที่ เคยไปมาหาสู่กันเกื้อกูลซึ่งกันและกันบัดนี้ท่านตายจากไป เคยพาสุรพลโทนวนิกมาพบพ่อท่านด้วยนะ คุยกันแบบเป็นกันเองเลยสุรพลโทนวนิก ก็เรียกว่า รู้จักตั้งแต่พ่อท่านยังเป็นคฤหัสถ์ยังเป็นฆราวาสอยู่ เมื่อกี้ฟังสมณะผู้พี่นามว่าชนะผีชิตามาโร เปรยธรรมะ ท่านบอกว่าท่านพูดฆ่าเวลา สงสารเวลาเหลือเกินถูกฆ่าบ่อยมาก <laughs> เดี๋ยว อาตมานี่สงสารเวลาเนี่ยถูกฆ่าบ่อยมาก หลวงพี่ท่านบอกว่าพูดฆ่าเวลาแต่มีอยู่ตอนหนึ่งซึ่งอาตมาอยากจะขออนุญาตนำมาพูดต่อ คือท่านบอกว่าการทำอะไรซ้ำๆการทำอะไรบ่อยๆการทำอะไรเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ง่ายเป็นอัตโนมัติ อันนี้ช่างสอดคล้องกับคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่มีปรากฏในพระไตรปิฎก ความว่าสมจริยา โยมรู้จักไหมสมจริยาแปลว่าอะไร จริยาแปลว่าความประพฤติสมะแปลว่าความสม่ำเสมอ การกระทำอะไรแบบสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ง่าย ทำให้เราเกิดความชำนาญภาษาบาลีเรียกว่าเกิดวสี อย่างเรามีอดีตสมณะรูปหนึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้ใหญ่ของชุมชน วัสวัติโก วัสวะวัสวะแปลว่าวัสสะแปลว่าอำนาจ เดิมทีท่านชื่ออำนาจวิมุตตินัน ปัจจุบันนี้ท่านคือหนึ่งดินวิมุตตินัน เคยเป็นพระภิกษุอโศกอยู่สักถึง10 ปีหรือเปล่านั่นแหละ ก็เรียกว่าวัสวัติโก